เทศบาลเมืองมหาสารคามมอบนโยบายการปฏิบัติงานพนักงานทำความสะอาดสายทางและพนักงานเก็บขนขยะเทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2564 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคาม นายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบนโยบายการปฏิบัติงานให้แก่พนักงานทำความสะอาดสายทางและพนักงานเก็บขนขยะสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม สืบเนื่องจากเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้แบ่งพื้นที่ดำเนินการเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามเป็น 3 เขต ตามเขตของการปกครองพื้นที่เทศบาล พนักงานทำความสะอาดสายทางและพนักงานเก็บขนขยะตามเขตควบคุมดำเนินการ เพื่อเป็นการทำความเข้าใจในการปฏิบัติงานของพนักงานทำความสะอาดสายทาง และพนักงานเก็บขนขยะภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจึงได้จัดการประชุมมอบนโยบายพนักงานทำความสะอาดสายทางขึ้น ในการนี้นายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นประธานมอบนโยบายแก่พนักงานทำความสะอาดสายทางทั้ง 30 ชุมชน และพนักงานเก็บขนขยะภายในเขตเทศบาล โดยเน้นย้ำเรื่องของความสะอาด ทั้งนี้ให้แต่ละเขตได้แบ่งหัวหน้าในการควบคุมและกำกับดูแลการรักษาความสะอาดสายทาง และพนักงานเก็บขนขยะ ในการประชุมในครั้งนี้ มีพนักงานทำความสะอาดสายทางและพนักงานเก็บขนขยะภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมการประชุม รับนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาล พนักงานทำความสะอาดต้องมีความตั้งใจ มีความอดทนในการทำงาน เพื่อบ้านเมืองของเราจะได้สะอาด สวยงาม เป็นหน้าเป็นตาของเมืองมหาสารคาม